What อุ๊ย คุณแม่ โอ้โห โอ้โห เอา คือชั่วโมงไม่ใช่เหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และนี่คือเกม Resident Evil Village Demo นะ <laughs> demo นี้เป็น demo ที่ 2อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมาเล่นอันแรกที่ demo ที่ 2 แล้ว demo แรกไปไหนอ่ะ ผมบอกตรงนี้เลยนะฮะ วันนั้นเล่นไม่ทัน <laughs> ไม่มารู้ว่าเป็นมีวัน demo ก็หลังจากที่มันหมดไปแล้ว <laughs> ก็เลยตั้งเป้าว่าเอ้ยอันเนี้ยต้องทันแล้ว โอเค มาดูกันว่าใน demo ครั้งนี้จะมีอะไรใหม่บ้างเนาะ มา standard ไป demo นี้จำกัดเวลา 30 นาที แล้วก็จะเล่นแบบออนไลน์ จะไม่มีโหลดหรือ save ใดๆทั้งนั้น โอเค 30 นาทียังต้อง save กับโหลดอีกเหรอ เห็นว่า demo นี้จะอยู่ในปราสาทล้วนๆป่ะ demo ที่แล้วจะไป ทดสอบ gameplay กันในหมู่บ้านเนาะโอเค แล้วผมยังไม่เคยเล่นอันไหนเลยด้วยสิ มาลองวิ่งสำรวจในปราสาทดูกัน ป่ะ อ่ะฮะ เฮ้ยเราเล่นเป็นอีธานแล้วหรือเปล่าเนี่ย ใครไม่ทันแต่อีธาน เฮ้ย มุกอะไรวะเนี่ยโอ้ย looking to my eye เอ้ยอีธานบอกว่าทำไมมันดูแก่ๆแปลกๆมีไฟ มีคิมโอ กดสามเหลี่ยมเพื่อดูอุ้ยช่องเยอะขึ้นนะเนี่ย อ๋อนี่ไง เราดูเลือดได้จากซ้ายบนตรงนี้เลยไม่ต้องดูนาฬิกาแล้ว โอเค ครับ key treasure ไหนดูซิ มันอะไรเนี่ย ก็แก้วแดงธรรมดาหรือเปล่า โอเค ที่นี่ที่ไหน งั้นลองออกไปข้างนอกดูไหม เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย เล่นในจอย บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะฮะ อุ๊ยนี่ชุดใครอ่ะ อุ๊ยแล้วมีกินลงกินเลือดอะไรกันด้วย ต้องใช้ล็อกพิก อันนี้เปิดได้ไหม เฮ้ยเปิดได้นี่ โอเคเราต้องมาทางนี้แน่ๆ อุ้ยหมอบคลานโอ้มีฮนู โอเค อะไรยืนอยู่อ๋อรูปปั้น เอาไว้ครับของเมื่อกี้ผมเห็นว่ามี เอาไว้ครับ นี่ไง โอ้ครับกระสุนจาก gunpowder แล้วก็ scrap โอเค แหวน เหมือนถอดได้ โอเค มารูนไอได้มารูนไอไปทำอะไรวะ กระยึดไปได้ไหมโอเคโอเคมันกระยึดมาได้ อึ๊บ โอเค ไม่ <laughs> เข้าไปทำไมว่าเสียเวลาเลยเนี่ย โอเค กด R3 เพื่อวิ่งโอเค ทำไมมีให้วิ่งตรงนี้เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรไม่ดี Chemical Fluid อ้าวได้ Chemical มี Chemical Fluid อยู่เนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้เหมือนมีจอยสั่นๆไม่รู้เพราะอะไรด้วยแหละ Gunpowder ยังไม่มีปืนเลยเหอะ Unlock อ้าวนี่มันห้องที่เรามาเมื่อกี้นี่ ฮึบ
Where have they taken Rose?
เขาเอาโรสไปไว้ที่ไหน โรสก็ต้องอยู่ที่ โหนี่อะไรวะเนี่ย โรสก็ต้องอยู่ในการ์เด้นนะสิก็ต้องปลูกอยู่ในสวนถูกไหม อะไรเนี่ย เอ้ย ตีให้แตกได้ อ๋อนี่ไงเราใช้ปืนได้แล้วนี่หว่านึกว่าไม่มีอาวุธ ซึ่งเรามีกระสุนอยู่น้อยมาก23 นัด ยาอีกหนึ่ง ทำไมอ่ะอ๋อต้องใช้อย่างละ2โอเคนึกว่าใช้อย่างละ1รอบนี้แทงแบบนี้ละ ได้ดีหน่อย เปิดจากอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ได้เฮิร์บ เราสามารถคราฟได้ ก็ครับ ดูซิ อ่ะฮะ สามแม่ลูกโอเค แล้วเราเอาลูกตาไปไว้ไหนอะ งง ปิ้งปองเหรอ ใช้ไม่ได้ โอเคงั้นไม่ใช่ห้องนี้แล้วล่ะ งั้นลองขึ้นไปข้างบนลูกตามันต้องไป ปลดกับอะไรแน่เลย ไม่นะมีแค่30 นาที จะแก้ puzzle นี้ไม่ได้เหรอเนี่ย อะไรวะ ลูกตา ลูกตา Wine room ห้องไวน์ fluid นี่อะไรอ่ะ ใช้กับอันนี้ไม่ได้ก็มันไม่ก็แง่สิ โอ้โหปราสาทใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยชวนหลงง่ายๆเลยอันนี้เปิดจากอีกฝั่ง ลูกตาไปเล่นกันมาเลยโย นี่หรือเปล่า ยัดเข้าไปบรึด อ่าฮะ โอ้โอ้ โอ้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  no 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 โอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยทำไงอะ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย What
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
ฉันไม่ได้จัดการผู้ชายมาสักพักแล้วนะเนี่ย
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
นี่เดี๋ยวขอ เธอไปแขวน และปาดคอแล้วนั่งมอง
Taken alive, dead, which would you prefer?
จะมีชีวิต อยู่หรือจะตาย จะเลือกอันไหนดีล่ะ ชิบหาย ไม่เลือกสักอันอะ โอ้โห
I can't hold back any longer.
โอ้
You're finished.
โอ้โอ้โอ้ you finish no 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 you finish me you finish me โอ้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  โอ้ย โอ้ย เออ มันเดือดจังวะ
<laughs> Yes. Yes.
ไม่เป็นไรเลยเหรอ อันนี้โหใช้ทำอะไรไม่ได้ เอ้าไปไหนอะ
Ugh, really?
โอ้โหดูมันพุ่งเข้ามา ทำไงอะ โอ้ย โอ้ยโอ้โห ประตูมีแค่นี้
How's it feel?
อ๋อนี่ไง ดึกเออ ไปก่อนไปก่อน เออ ก็ว่าอยู่ว่ามันไปสักทางได้ เมื่อกี้มันยิงไม่ได้เลยเหรอ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ยิงไม่ได้เลย ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยกลับอ่าน เดี๋ยวค่อยอ่านตอนเล่นจริง มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ต้องรีบต้องรีบ อุ๊ย คุณแม่ โอเคคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ไปแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โหเริ่มมาก็เสียเลือดยับยับ เราไม่เข้าทางเดียวกับคุณแม่แน่นอนเพราะงั้นเราจะไปทางนี้ อันนี้น่าจะ อุ้ย อะไรวะ ต้องเอาอะไรมาแขวนเหรอ จุดไฟเหรอ ถึงไหม ไม่ถึง นี่ไง โอเคมีไฟฉายไหมเนี่ยเปิดยังไงไฟฉาย โอเคมันเปิดอัตโนมัติอีกแล้ว ที่นี่มันอยู่ใน demo ที่แล้วนู้นผมจำได้ ผมดูพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ อะไรอะ ไอ ค่อยอ่าน มีทางไปอ๋อนี่ไง โอเค อะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนผมต้องสู้เลยอะ เนี่ยดินปะ อ๋อ อ้าวว่าไง ว่าไง ว่าโอ้โหโอ้ไม่ว่าไงแล้วอย่างนี้เยอะเหลือเกิน เดี๋ยว <laughs> เยอะไปมึงเยอะไป โอ้มีจุกลบอีก เยอะไปเยอะไป โอเคโอเควนรอบนี้เราวิ่งดีกว่า โอ้มาเพิ่ม โอเค โอ้โห โอ้โห ขึ้น โอ้ย เยอะไปเยอะไป เอาต้องเอากุญแจอีก
I can't believe Cassandra caused all this mess.
มึงยัง ตามกูมาอีกเลย ตรงนี้
I need blood.
I need blood
Warm, wet, bright red blood.
ไปหาจากที่อื่นสิ เอาไม่เก็บไม่ได้อ้าวเก็บได้ โอ้โอ เฮ้ยจุ๊บ ไปแล้ว โอเค ขึ้นนี่
Which tools do you prefer?
อยากจะ ใช้อุปกรณ์อะไรดีล่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Where are you going, little one?
กระดึบเอ้ยขอกระดึบไป อ่ะ ฮะ เอาไอ้บ้านี่เพิ่งแค่11 นาทีเอง ไหนบอกให้เล่นครึ่งชั่วโมง เอา ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอ